One Law Talk ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับ นักศึกษากฎหมาย เรียนภาษีอะไร เรา ผ่านตอนที่ 1 ไปแล้วนะครับ จาก 20 ตอนนะ ตอนนี้ก็เป็นตอนที่ 2 นะครับ จาก 20 ตอน นักศึกษากฎหมายเรียนภาษีอะไร อยู่ในหมวดความรู้ว่าด้วยภาษีเงินได้นิติบุคคล หรือภาษีเงินได้บริษัทนะครับ ในตอนนี้ผม ปูพื้นให้นักศึกษาเห็นนะครับว่า แนวคิดของภาษีเนี่ย ไม่ใช่แค่เรื่องกฎหมายอย่างเดียว แต่ว่ากฎหมายเนี่ยเป็นปลายทางละ เวลามีข้อพิพาทก็ไปสู่ศาลก็ใช้นักกฎหมาย ผู้พิพากษาซึ่งอยู่บนบัลลังก์ก็นักกฎหมายอัยการคดีภาษีก็นักกฎหมาย ทนายความของผู้เสียภาษีก็นักกฎหมาย แต่ ต้นทางเนี่ยเป็นเรื่องของการเมืองก่อนนะครับต้นทางเป็นเรื่องของการเมืองเพราะฉะนั้นพอเราศึกษาเรื่องภาษีเนี่ย <coughs> ภาษีเป็นเรื่องการเมือง เรากำลังพูดถึงเรื่องของ politics taxation นะครับ การเมืองก็มีไส้ในคือสอด ประสานกับเรื่องเศรษฐกิจ จึงมีองค์ประกอบของคำว่า economic taxation นะครับส่วน ของกฎหมายเนี่ยนิติศาสตร์เศรษฐศาสตร์ภาษีอากรตามมาด้วยนิติศาสตร์ภาษีเนี่ยนะกับรัฐศาสตร์ภาษี เราจะสังเกตได้ว่าทำไมถึงผมแนะนำแนวคิดของ เรื่องภาษีแบบนี้ ยกตัวอย่างให้เห็นเลยครับว่า รัฐบาลที่เป็นพรรคการเมืองจากการเลือกตั้งเนี่ย มักจะไม่ได้ ออกกฎหมายภาษีหรือขึ้นภาษีเลย รัฐบาลนี้มาจากการเลือกตั้งนะไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะทุกประเทศทั่วโลก ทุกประเทศทั่วโลก ยังมีความ กังวลอยู่ว่าถ้า เป็นรัฐบาลในช่วงที่ออกกฎหมายภาษีใหม่หรือว่า ขึ้นภาษีแล้วเนี่ยในอนาคตจะ ไม่ได้รับการเลือกตั้งอันนี้ก็ทุกประเทศเป็นแบบนี้นะครับ ของประเทศไทยถ้าเราตั้งข้อสังเกตเนี่ยภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยที่เริ่มใช้กันตั้งแต่ปี 2535 เนี่ยยกเลิกภาษีการค้าเดิมเนี่ย อันนั้นไม่ได้มาจากรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง นะครับ หรือแม้แต่ปัจจุบัน ภาษีมรดกภาษีการให้ภาษีที่ดิน ก็เกิดขึ้นในช่วงรัฐบาลที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง นะครับ รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งมักจะไม่กล้าออกกฎหมายภาษีอาจจะเป็นเพราะว่า ต้องผ่านระบบสภา ต้องผ่านการนิติบัญญัติผ่านรัฐสภาซึ่งทำให้มันยากมากในการแปรยตินะครับยากมากในการสงวนคำแปรยติหรือยากมากในการแก้ไขหรือออกกฎหมายอะไรใหม่ๆอันนี้เป็นเรื่องการเมืองเลยนะครับเพราะงั้น <coughs> จะเข้าใจภาษีได้ดี ต้องเข้าใจเรื่องรัฐศาสตร์ภาษีอากรด้วยเป็นเรื่องของ politics Taxation นะครับ และถัดมาก็เป็นเรื่องของ เศรษฐศาสตร์ภาษีอากร ซึ่งจะไปโยงเรื่องหลาย ๆ เรื่องเวลาเราตีความกฎหมาย เวลาจะต้องพิเคราะห์ หรือหาทางลง หาทางออกในทางกฎหมายภาษีนะครับ เช่นยกตัวอย่างเช่นราคาตลาดอย่างเงี้ย ราคาตลาดเนี่ยกฎหมายไปกำหนดให้มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ตามความหมายแต่สุดท้ายเนี่ย ราคาตลาดคือเป็นเรื่องเศรษฐศาสตร์ เป็นเรื่องเศรษฐศาสตร์นะครับ เรื่องกฎหมายเป็นเรื่องปลายทาง แล้วก็กฎหมายเป็นเรื่องของ process ของการออกกฎหมายนะครับถ้าเราย้อนกลับไปในอดีตเนี่ยภาษีเนี่ยต้องมาจากความยินยอมนะ ความยินยอมของประชาชนผู้เสียภาษีโอ้ย้อนกลับไปตั้งแต่ยุครัฐธรรมนูญฉบับแรกของโลกที่อังกฤษนะแมกนาคาตา มีเรื่องภาษีปนอยู่ในนั้นนะครับ คือถ้าประชาชนไม่ยินยอม หมายถึงว่า ผู้แทนของประชาชนที่เลือกเข้าไปไม่ยินยอมนะ ก็ออกกฎหมายภาษีไม่ได้ แล้วภาษีจะเก็บได้ต้องมีกฎหมายให้อำนาจ อันนี้ก็มาอธิบายในเรื่องของ กฎหมายภาษีนะครับ ถ้าไม่มีกฎหมายก็ไม่มีภาษี เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีกฎหมายแล้วมีภาษีแสดงว่าเป็นเรื่องอำเภอใจ เป็นเรื่องความถูกใจและไม่ใช่ความถูกต้อง เพราะฉะนั้นเริ่มต้นที่ concept พวกนี้ก่อน หลักคิดของภาษีอากร ซึ่งมันจะช่วยเราในภาพรวม แล้วก็เราจะไม่ออกนอกกรอบ เราจะไม่หลงทาง เวลาตีความเวลาใช้กฎหมายภาษี หรือเวลาไปขึ้นศาลการตีความก็จะอยู่ในกรอบนี้นะครับ ถัดมานะครับก็คือ ฉายภาพให้นักศึกษาเห็นครับว่า บริบทที่แวดล้อม ภาษีอากรของไทยนะครับ ไม่ใช่แค่ภาษีเงินได้นิติบุคคล หรือภาษีบริษัทหรือ CorporateTaxมันมีมากกว่านั้น มันพูดง่ายๆคือ Thai TaxEnvironment เนี่ย ตัวประมวลรัษฎากรเนี่ย มีภาษีเงินได้นิติบุคคล มีภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานี่กรณีผู้ถือหุ้น มีภาษีมูลค่าเพิ่ม มีเรื่องภาษีที่ดิน มีเรื่องอากรสแตมป์ภาษีระหว่างประเทศ ภาษีธุรกิจเฉพาะ ภาษีป้าย ภาษี ศุลกากร ภาษีสรรพสามิต แต่ ในภาพนี้ผมกำลังสื่อสารกับนักศึกษากฎหมายนะครับ Law Student ว่าเวลาท่านศึกษาภาษีเงินได้ บริษัทเนี่ย ท่านไม่ได้มองในลักษณะที่เป็นเชิงเดี่ยว แต่ต้องมองกฎหมายภาษีเงินได้บริษัทเนี่ยในลักษณะที่เป็นองค์รวมแล้วก็เชื่อมโยงสอดประสาน ถ้าท่านฟัง One Law Talk บ่อยๆ ท่านจะได้ยินคำว่าเชื่อมโยง สอดประสาน แล้วก็ปรับใช้ให้ได้ไม่ใช่เป็นหลักทฤษฎีอย่างเดียวแล้วก็ปรับใช้ไม่ได้นะครับ ในบริบทที่เกี่ยวข้องกับเรื่องภาษีเงินได้บริษัทเนี่ยถึงเวลาใช้งานนำไปสู่การทำงานด้วยเนี่ยเวลาจะแก้ปัญหาไม่ได้มองแค่ภาษีบริษัทอย่างเดียว มองแบบองค์รวมแล้วต้องสอดประสาน นั่นหมายถึงว่าถ้าจะปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎหมายภาษีนะ ท่านจะต้องเข้าใจภาพเป็นองค์รวมแบบนี้ แล้วก็เจาะในองค์ย่อยๆ เป็นเรื่องจิ๊กซอว์ของแต่ละเรื่องนะครับ อันนี้จะนำไปสู่เวลาตีความ เวลาวางแผนด้วยนะครับ หลายคนมาเรียนภาษีก็อยากจะวางแผนภาษี แต่ถ้าท่านไม่เข้าใจพื้นฐานก่อนเลยจะไปวางแผนได้ยังไง ไม่ฝึกวิชาพื้นฐานเลยจะไปเคล็ดวิชาขั้นสูง เดี๋ยวธาตุไฟเข้าแทรกต้องระวังนะครับ One Law Talk ยังมีต่อนะ หวังว่าพอพูดเรื่อง Law Student นักศึกษากฎหมายภาษี เรียนภาษีอะไรเนี่ยจะทำให้นักศึกษากฎหมายเนี่ยมีแนวทางที่ชัดเจน แล้วก็จะเลือก ในความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านเฉพาะทางนะครับเหมือนหมอเนี่ยอยากจะไปเรียนด้านไหนเฉพาะด้านเฉพาะทางนักศึกษากฎหมายก็เหมือนกัน จะไปเรียนภาษี จะไปเรียนหลักทรัพย์ จะไปเรียนทรัพย์สินทางปัญญา จะไปเรียน เรื่องเฉพาะทางอื่นๆนะครับ สามารถจะเลือกได้ One Law Talk ก็จึงจะอยากให้เป็นทางเลือกเหมือนกันว่านักศึกษากฎหมายจะเรียนภาษีอะไรนะครับ ใน One Law Academy ตอนนี้มีคน Subscribe เข้ามาเนี่ยใกล้จะ 4,000 แล้ว หวังว่า One Law Talk ในชุดนี้ออกไปจะได้ Law Student นักศึกษากฎหมายที่สนใจภาษีเนี่ยติดตามในตัว One Law Talk ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ